สวัสดีค่ะนะคะอ่ะวันนี้วันหยุดเนาะ Merry Christmas นะคะ อ่ะนะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง Mindset เป็น EP ที่ 2 นะคะ คน 2 กลุ่มเช่นเดิมนะคะ EP ที่ 2 นะ แต่ว่าวันนี้จะมาคุยในฝั่งของทองคำนะคะอ่ะมาคุยในฝั่งของทองนะ นะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยเราก็ต้องวิเคราะห์ก่อนนะคะ วิเคราะห์เทคนิคที่เราใช้นะคะอ๋อเราจะใช้ scalping นะเราต้องรู้บริบทของตัวเองว่าเราจะใช้เทคนิค scalping scalping เนี่ยนะคะ หัวใจสำคัญก็คือการตั้ง SL นะคะอ่ะคนกลุ่มแรกใช้เทคนิค scalping แต่ไม่ยอมตั้ง SL นะคะ มาดูคนกลุ่มแรกก่อนนะคะ การใช้เทคนิค scalping นะคะอ่ะเทคนิคเดียวกันนะอ่ะเรามาดูเทคนิคก่อนนะคะ เทคนิคนะคะ เทคนิคเดียวกันหมายถึงเราจะเข้าออเดอร์เหมือนกันซ้ำๆทุกๆครั้งไปนะคะอ่ะมาดูข้อที่1นะคะ การเข้าออเดอร์นะ scalping ด้วย trade setup นะคะที่เป็นนะ1 price action นะคะ เมื่อใดก็ตามที่มีสัญญาณสั่ง sell หรือ buy นะคะ ในลักษณะนี้นะคะจะเป็น price action ที่เกี่ยวกับ engulfing นะคะไม่ว่าจะเป็น bullish engulfing หรือ bearish engulfing ทุกครั้งที่มีสัญญาณ indicator สั่ง sell นะคะมันจะออกในนามของ engulfing หรือ bullish หรือ bearish นะคะอ่ะมาดูกันนะคะ การกลืนกินของแท่งเทียน อย่างแท่งเทียนนี้กลืนกิน 3 แท่งนะคะ2แท่งนี้ก็จะออกเป็น bearish engulfing นะคะ แท่งเทียนนี้กลืนกินแท่งเทียนก่อนหน้า ก็จะออกเป็นฝั่งของ bearish engulfing นะคะอ่ะมันจะเข้าเทรดด้วยเงื่อนไขเดียวกัน1นะคะ มีโมเมนตัมของฝั่งของ RSI เกิด overbought นะคะ ที่มีกลุ่มก้อนเมฆสีแดง จากนั้นมีสัญญาณสั่ง sell แล้วก็จะกด order sell ลงมา ไม้แรกผิด นะคะ ถ้าคนกลุ่มแรกไม่ยอม SL นะคะ คุณจะโดนลากจาก 500 จุดไปเป็น 2,000 จุด ทีนี้พอถึง 2,000 จุด คุณเชื่อไหมว่าจิตใจเราอ่ะจะไม่เข้มแข็งละเราจะอ่อนแอ นะคะ ดังนั้นหลายท่านนะที่ไปยอม SL ตรง 2,000 จุดนะคะ พอไป SL ตรงนั้นเนี่ยนะคะ ไม้ที่2เนี่ยคุณจะไม่กล้าเข้าแล้วนะ เพราะว่าไม้แรกคุณผิดแล้วคุณก็จะโทษระบบ โทษนี่โทษนั่นนะคะ โทษทุกอย่างนะคะ จนไม้ที่2คุณไม่กล้าเข้า พอไม้ที่2คุณไม่กล้าเข้าเนี่ย มันจะมีคนกลุ่มที่2เสมอๆ คนกลุ่มที่2ก็คือคนที่เขายอม SL ไม้แรก 500 จุดตรงนี้ นะคะเขาเสียไป 500 จุดไม่เป็นไรเขายอมไปเลยเอาจะเอา 500 จุด 5 เหรียญใช่ไหม เอาไปเลย คืนให้ตลาดไป เอาไปเลยนะคะ เอาไปเลย คืนให้ตลาดไปนะคะ แล้วเขามาเข้าออเดอร์ด้วยเงื่อนไขเดียวกัน คือมีกลุ่มก้อนเมฆสีแดง แล้วมีสัญญาณสั่ง sell นะคะ เขามาเข้าออเดอร์ครั้งที่2ปรากฏว่าครั้งที่2หลักการเดียวกันนะคะเขาจะได้กำไรอยู่10เหรียญเวลาเสียจะเสีย500จุดก็คือ500เหรียญ5เหรียญ ถ้าได้จะได้10เหรียญก็คือ 1,000 จุดนะคะดังนั้นคนกลุ่มที่2นะคะเทรด2ครั้งแพ้1ครั้งชนะ1ครั้งก็จะได้กำไร5เหรียญถ้าทั้งที่เสมอนะคือชนะ1แพ้1ควรจะเสมอควรจะเท่าทุนแต่อะไรแต่ได้กำไรอยู่5เหรียญซึ่งคน2กลุ่มนี้ต่างกันตรงไหนตรงทัศนคตินะคะหรือที่เราเรียกว่า mindset นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า mindset นั่นเองนะคะก็คือทัศนคตินั่นแหละนะคะวิสัยทัศน์นะคะความคิดนะคะถ้าเรายอมแพ้ซะนะคะตั้งแต่ตอนนั้นเราต้องรู้ตัวว่าเราใช้เทคนิค scalping นะคะเรายอมแพ้ซะตรงนั้น500เหรียญ500จุดขอโทษนะคะ500จุดก็คือ5เหรียญนะคะเรายอมแพ้ตั้งตรงนั้นจบนะคะแต่ไม่ยอมนะคะโดนลากไปนะคะแล้วเราไม่รู้นี่เราไม่ได้มาจากอนาคตเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะไปจบที่ตรงไหนบางทีแนวต้านก็ไม่ใช่จะเอาอยู่ทุกครั้งไปนะคะแนวต้านบางครั้งเนี่ยเวลามีวอลลุ่มเยอะๆมันเอาไม่อยู่ นะพอมันเอาไม่อยู่มันทะลุต้านพอทะลุต้านเราก็จะใจเสียละเพราะเราไม่ได้คัดลอสไง มันก็จะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายพอร์ตก็จะแตก นะคะ แล้วจะมีคนกลุ่มที่3คือคนที่เติมเงินสู้อ่ะคุณจะสู้ไปไหนคุณรู้หรือว่ามันจะขึ้นไปถึงที่เท่าไหร่ นะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่าไปเติมเงินสู้ถ้าคุณเติมเงินสู้เนี่ยนะคะคุณต้องคำนวณให้ได้ว่า1เดือนเนี่ยกราฟมันวิ่งเท่าไหร่นะคะอย่าไปเติมเงินสู้วันนี้พรุ่งนี้อะไรเงี้ยอย่าไปเติมสู้เพราะว่าเอาง่ายๆถ้าคุณเติมสู้100เหรียญนะคะคุณคิดดูดีๆนะคะไอ้100เหรียญนั่นน่ะหาร5เหรียญเวลาแพ้เราจะแพ้ เราจะเสีย5เหรียญเอา100ตั้งหาร5นะคะเราจะเทรดได้ถึง20ครั้งนะ เข้าใจไหมเราจะเทรดได้ถึง20ครั้งนะคะ เสียครั้งละ5เหรียญ5เหรียญ5เหรียญเราจะเทรด